เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าความมั่งคั่งมันไม่ได้มาจากการทำงานหนักอย่างเดียวล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่แบบโอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินของเราไปเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือแนวคิดที่ว่าเงินน่ะคือพลังงาน คือเราได้ยินกันมาตลอดเลยใช่ไหมครับว่า ต้องขยันสิถึงจะรวยได้ แต่เคยคิดไหมครับว่าถ้าความเชื่อเนี้ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวของภาพทั้งหมดล่ะ เอาวันนี้เราลองมาท้าทายความเชื่อนี้กันดูดีกว่า และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือมันไม่ใช่ว่าเราทำอะไร แต่ประเด็นคือเราเป็นใครต่างหาก สภาวะที่เราเป็นเนี่ยแหละที่มันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาหาเราเองเลย เป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องภายนอกล้วนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่พลังที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงแนวคิดใหม่ๆกันเนี่ย เราลองย้อนกลับมาดูกันก่อนดีกว่าว่าเรื่องเล่าเก่าๆ เกี่ยวกับความมั่งคั่งที่แบบเราคุ้นเคยกันดีเนี่ยมันเป็นยังไง ไอ้เรื่องราวที่มันเต็มไปด้วยความพยายามความดิ้นรนนะครับ น้องนึกภาพตามนะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่ออิลาน่า เป็นเจ้าของร้านขายสมุนไพร ตอนแรกเลยเนี่ยเธอเชื่อว่าความร่ำรวยของเธอ ก็คือเหรียญทองแดงที่กำไว้ในมือนั่นแหละครับ ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยมากเท่านั้น เอาละครับ และตอนนี้แหละถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดประตูสู่กรอบความคิดใหม่ที่มันว้าวมากเลย ลืมภาพเงินที่เป็นแค่แบงค์เป็นแค่เหรียญไปก่อนเลยนะครับ แล้วลองมองภาพใหม่ว่ามันคือพลังงานที่มีชีวิต ใช่แล้วครับ ลองคิดดูนะ เงินเนี่ยไม่ใช่สิ่งของที่เราต้องไปวิ่งไล่ตาม แต่มันคือพลังงานที่คอยตอบสนองต่อคลื่นความถี่ภายในตัวเรา นึกภาพเราเป็นแม่เหล็กดูสิครับ ที่ดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาหาตัวเอง อ่ะดูตารางนี้เทียบกันจะเห็นภาพชัดเลย มุมมองเก่าคืออะไรครับ คือการต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มา ต้องไล่ล่า ต้องไล่ตาม แต่มุมมองใหม่บอกว่าไม่ใช่ เราแค่ปรับจูนเพื่อรอรับ มุมมองเก่ามองว่าเงินเป็นของมีจำกัด จับต้องได้ แต่แนวคิดใหม่บอกว่ามันไร้ขีดจำกัดและลื่นไหลเหมือนสายน้ำเลย มันคือการเปลี่ยนจากการมองไปข้างนอก มาเป็นการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วข้างในนี่เองครับ มีเรื่องเล่าของแฮโรดครับ เขาเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่รู้สึกว่าตัวเองรวยอยู่แล้วทุกวันเลยนะ รวยจากอะไร รวยจากรอยยิ้มของผู้คน รวยจากแสงแดดอุ่นๆตอนเช้า และความรู้สึกนี้มันเกิดก่อนที่เขาจะได้รับมรดกก้อนโตซะอีก นี่แหละครับ คือพลังของการเป็นก่อนที่จะมีจริง ทีเนี้ยก็เกิดคำถามขึ้นมาใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าความมั่งคั่งมันเป็นสภาวะตามธรรมชาติของเราอยู่แล้วเนี่ย แล้วทำไม ทำไมเราหลาย ๆ คนถึงยังรู้สึกขาดแคลนกันอยู่ล่ะ อะไรกันแน่ที่มันขวางเราไว้ เอาล่ะ ในส่วนเนี้ยเราจะมาลองส่องไฟไปที่กำแพงที่มองไม่เห็นในใจของเรากันครับ จากแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาชี้ให้เห็นอุปสรรคหลักๆ อยู่ สาม อย่างเลยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ข้างในใจของเราเองล้วนๆเลย ประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยครับ ความเชื่อเรื่องเงินที่เรามีเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำไป ลองนึกถึงเรื่องของแฟรงค์ที่เป็นช่างทำรองเท้านะครับ เขาแบกความเชื่อของพ่อมาทั้งชีวิตเลยว่าชีวิตคือการต่อสู้ ความเชื่อพวกนี้มันเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นนะครับ ที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น โดยที่เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลยด้วยซ้ำ และนี่คือพลังของความคิดล้วนๆเลยครับ อย่างเรื่องของยูจีน เจ้าของร้านค้าเนี่ย เขาเอาแต่คิดถึงความขาดแคลน กังวลตลอดเวลา และสุดท้ายเป็นไงครับ มันก็กลายเป็นความจริงที่เขาต้องเจอจริง ๆ จิตใจของเรานี่มันเหมือนแม่เหล็กที่ส่งพลังมากนะครับ เราโฟกัสเรื่องไหน มันก็จะดึงดูดเรื่องนั้นเข้ามาหาเราเสมอเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจปัญหาเข้าใจอุปสรรคกันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือกุญแจที่จะมาช่วยเราปลดล็อกแล้วก็เอาชนะกำแพงพวกนั้นกันครับ แล้วเราจะปลดล็อกมันได้ยังไงคำตอบก็คือ สาม กุญแจสำคัญนี้แหละครับ ลองนึกถึงเรื่องของโจแอนนักเต้นรำดูนะครับ เธอไม่ได้เต้นเพื่อเงินเลยนะ แต่เธอเต้นเพราะมันคือความสุข คือความรักของเธอ และไอ้ความสุขที่บริสุทธิ์นั่นแหละครับ ที่มันกลับไปเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งแบบที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ใช่เลยครับ ความมั่งคั่งเนี่ยมันก็เหมือนสายน้ำหรือเหมือนทรายในมือนี่แหละ มีเรื่องเล่าของเรมอนช่างตีเหล็กที่สอนเราว่า ยิ่งเราพยายามกำทรายไว้ในมือแน่นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งไหลออกจากง่ามนิ้วเร็วขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อไหร่ที่เราแบมือออก แล้วแบ่งปันออกไป กระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์สายใหม่ๆ มันก็จะไหลเข้ามาเติมเต็มได้เอง เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสรุปกันแล้ว ในส่วนนี้เราจะมาปรับมุมมองกันเป็นครั้งสุดท้ายเลย จากการเป็นผู้ไล่ตามเงิน ให้กลายมาเป็นช่องทางให้เงินไหลผ่านตัวเราไป และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ผมว่ามันลึกซึ้งที่สุดเลยนะ คือเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อไล่ล่าอะไรเลย แต่เราถูกสร้างมาเพื่อเป็นท่อส่งผ่านความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล โห แค่คิดแบบนี้ได้เนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆครับ ใช่ครับ หยุดไล่ตาม ปลดปล่อยตัวเองจากการดิ้นรนและการต่อสู้ได้แล้ว แล้วหันมาโฟกัสกับการปรับจูนสภาวะภายในของเราแทน ให้มันสอดคล้องกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไงถ้าหน้าที่เพียงอย่างเดียวของเราในชีวิตนี้ ไม่ใช่การหาเงิน แต่คือการเป็นช่องทางให้ความอุดมสมบูรณ์มันไหลผ่านตัวเราไป ลองจินตนาการถึงอิสรภาพ และความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดจากมุมมองนี้ดูสิครับ